รายการโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
จากรุ่นพ่อบอกต่อสู่รุ่นลูก ตัดแว่นสายตาสั้นไป Eye Station ตัดแว่นสายตายาวไป Eye Station ตัดแว่นกรองแสงเราทุกคนก็ไป Eye Station Eye Station หาดใหญ่ร้านตี๋แว่นยืนหยัดให้บริการตรวจเช็คสายตามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีกรอบแว่นแบรนด์ชั้นนำให้เลือกมากมาย ในราคากันเอง พิเศษสุดวันนี้ตัดแว่นสายตาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น Eye Station หาดใหญ่ร้านตี๋แว่นถนนนิพัฒน์อุทิศหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ แต่อย่าเผลอไม่มีพรบ เพราะการมีพรบสามารถใช้เคลมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้ตามกรอบวงเงินที่พรบคุ้มครองทั้งในส่วนค่าเสียหายเบื้องต้นและค่าสินไหมทดแทนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยจากรถทุกคนอีรถเล็กรถใหญ่ รถเครื่องแคบๆทำพรบกันนะน้องเออสอบถามมาตาใต้ด่วนคอปพหนึ่งหนึ่งแปดท็อป
บ้านเนี่ยเขาว่าของแรงมาก มันเป็นพลังงานที่ทุกคนในบ้านสัมผัสได้ ไม่มีห้องไหนที่ไปไม่ถึง แม้ประตูห้องจะปิดสนิทแค่ไหน พลังงานนี้มีชื่อว่า
Home Fiber Land จาก เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี ด้วยเทคโนโลยีสายเคเบิลใยแก้วโปร่งใส แนบสนิทไปกับทุกมุมบ้าน สวยเนียนเนียบ แม้แต่เจ้าที่ก็มองไม่เห็น การันตีทุกห้อง เน็ตแรงเท่ากัน หนึ่งกิก โทรเลย
โทร ศูนย์ หก สอง หก สอง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท มาย สาม บี บี ติดตั้งเน็ตบ้านและ Wi-Fi สาม บี บี วันนี้
วิริยะประกันภัย ประกันรถยนต์แบ่งจ่ายผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือน ดอกเบี้ยไม่คิด บัตรเครดิตไม่ต้องใช้ ทำประกันรถยนต์ทั้งที ไม่ต้องจ่ายเงินก้อน ต้องที่วิริยะประกันภัย สำนักงานนายหน้า คุณประกายพรต่อวงเท่านั้น ชั้น สาม โซนธนาคาร ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ หรือง่ายๆ ครบจบเลย แค่กดโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า ห้า ให้บริการสินเชื่อโดยบจก.แบ่งจ่ายเงินสด
มาร่วมกันกระชากหน้ากากผู้ลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าทั้งทางตรงและออนไลน์ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าผิดกฎหมาย บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าบริโภคชนิดเดียวที่เสพติด และมีสารก่อมะเร็งเช่นเดียวกับบุหรี่มวน กระชากหน้ากากธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้า รวมเป็นหูเป็นตา พบร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าโทร หน หนึ่งห้าเก้าเก้า สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลก นิโคติน เสพติด จน ตาย ด้วยความห่วงใยจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และสสส
หากคุณกำลังกังวลกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ประกันภัยสุขภาพช่วยคุณได้สำนักงานคปภปรับปรุงแบบประกันภัยสุขภาพใหม่ให้มีความชัดเจนและเป็นธรรมมากขึ้น คุ้มครองผลประโยชน์ในการรักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ หรือเจ็บไข้คุ้มครองทางผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก พร้อมผลประโยชน์เพิ่มเติมอื่นๆบายใจเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วยการประกันภัยสุขภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ตอนนี้นะคะ เก้าโมงเช้า สามสิบเอ็ด นาที ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแต่ละช่องทางในเช้าวันพุธวันนี้ สามสิบ กรกฎาคม เข้ามาติดตามฟัง เข้ามาติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ ซึ่งตอนนี้นักอุตุนิยมวิทยาพร้อมแล้วค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณธิติพลค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาวดีและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ เช้าวันนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ทักทายพูดคุยกับคุณธิติพลเข้ามาได้เลยค่ะ เราเริ่มกันที่ภาพแรกสำหรับแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นเช้านี้นะครับจะเห็นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณของเวียดนามตอนบนนะครับส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณของอันดามันและก็ภาคใต้อ่าวไทยอยู่ครับ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้านี้ฝนส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคใต้เนี่ยอยู่ส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนแล้วก็ตอนล่างสามจังหวัดครับ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเวลาชุมพรนะครับเวลาช่วงเช้านี้จะมีฝนเยอะหน่อยนะครับบริเวณของ เพชรพม่านะครับชุมพรแล้วก็ประจวบนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับเรดาร์สิงฟ้าสงขลานะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะครับมาถึงปานกลางบริเวณของมาเลเซียเคลื่อนตัวมาแถวบริเวณของจังหวัดยะลานะครับและบริเวณอ่าวไทยนะครับเคลื่อนตัวออกห่างจากฝั่งไปครับ
ค่ะ และทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้นะคะ สามารถพูดคุยสอบถามรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพยากรณ์อากาศเข้ามาได้เลยสำหรับในเช้าวันพุธวันนี้ค่ะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับภาคใต้ฝั่งออกนะครับวันนี้ก็มีฝนนะครับในบางพื้นที่เน้นที่ตำบลอย่างเช่นเพชรบุรีนะครับสุราษฎร์นะครับชุมพรประจวบสุราษฎร์อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บริเวณของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ
ค่ะ
ส่วนนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาเนี่ยจะน้อยกว่าบริเวณอื่นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีอากาศร้อนด้วยนะครับโดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับแล้วก็สามจังหวัดเองก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันด้วยครับ
อืม
ส่วนอุณหภูมินะครับต่ำสุดอยู่ที่
วันนี้
ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะ แถบสีที่ปรากฏให้เราได้เห็นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความแตกต่างลดหลั่นกันออกไปแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเลยนะคะ คุณธิติพล
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็จะเน้นทางตอนบนหน่อยนะครับที่จะมีฝนอย่างเช่นชุมพรประจวบนะครับที่เมื่อกี้ได้เห็นภาพเรดาร์ไปครับ
ค่ะ โอเคนะคะ เราไปต่อกันที่สำหรับพยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราในเช้าวันนี้กันค่ะ
ครับฝนนะครับของอ่าสงขลาเองนะครับก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันแล้วก็มีฝนอยู่บ้างนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ส่วนใหญ่เป็นช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเน้นพื้นที่ทางติดทางสตูลนะครับรัตภูมิหาดใหญ่คลองกระโปงสะเดานะครับที่จะมีฝนเคลื่อนตัวผ่านเข้ามาได้นะครับในช่วงบ่ายครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่า เอ่อ คาบสมุทรสทิงพระช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณธิติพล
ครับแทบจะไม่ค่อยมีฝนเลยครับ
ค่ะ โอเค คุณมิสเตอร์นิว สวัสดีคุณมิสเตอร์นิว นิวด้วยนะคะ ขอบคุณมาก คุณภาริดา สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมไลฟ์ คุณพงศักดิ์ สวัสดีวัน อ่า วันพุธนะคะ สุราษฎร์ค่ะ จากสุราษฎร์ อำเภอเมืองสุราษฎร์นะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับของภาคใต้นะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ
โห ดูโด่งขนาดนั้นเลยเหรอคะ เมื่อวานนี้สำหรับยะลา
ครับ
เยอะมาก
ครับก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับและพื้นในพื้นที่ของภาคใต้เองก็อากาศร้อนด้วยนะครับใน สามสิบห้า ขึ้นนะครับในหลายพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะ หลายพื้นที่เลยนะคะ อย่างหาดใหญ่ สงขลา อ่า คอหงส์เมื่อวานก็เกินลิมิต เกิน สามสิบห้า ไปด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> โอเค อำเภอเมืองเมื่อวานเป็นยังไงคะ คุณธิติพล
อำเภอเมืองก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอากาศเองก็ สามสิบหกจุดเจ็ด ครับอำเภอเมืองเมื่อวาน
อำเภอเมือง สามสิบหกจุดเจ็ด โอเค สูงทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้อากาศร้อนหลายพื้นที่มากเลยนะคะ เรามาต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ และเราไปปิดท้ายรายงานพยากรณ์อากาศที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับรายงานฝนนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงครับ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้จนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับมีฝนนะครับอ่าเป็นแห่งนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับวัดปริมาณฝนสุดได้ที่ สิบหก มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะ และก็ทิ้งท้ายรายงานพยากรณ์อากาศเช้าวันนี้ตรงที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงที่เราติดตามฟังติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ทุกเช้า ช่วงนี้อากาศในภาพรวมๆแล้วก็คลื่นลมในอ่าวไทยอันดามันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับภาพรวมๆนะครับก็ภาคใต้เราก็ฝนก็หายไปบ้างนะครับแล้วก็จะเยอะหน่อยทางตอนบนของภาคนะครับส่วนบริเวณของคลื่นลมเองครับถ้าเป็นฝั่งอันดามันก็จะสูงหน่อยนะครับก็พังงาขึ้นไปก็ประมาณสองเมตรส่วน ภูเก็ตลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทางอ่าวไทยเองถ้าห่างฝั่งเองสุราษฎร์ขึ้นไปนะครับห่างฝั่งประมาณสองเมตรส่วนนครศรีธรรมราชลงมานะครับห่างฝั่งก็
อืม
หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
คุณธิติพลทราบข่าวที่ประเทศญี่ปุ่นเขาประกาศเรื่องของการเกิดสึนามิไหมคะ
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
พอพอได้ยินข่าวบ้าง
ค่ะ เล่าให้เราฟังนิดนึงเพิ่มเติมหน่อยเผื่อว่าใครที่วางแผนจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นคุณอเนกหายไปนาน สวัสดีคุณอเนกด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาทักทายเป็นยังไงบ้างคะ เอ่อ มันเกิดในเฉพาะจุดใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงคะ เกิดแล้วหรือยัง
เฉพาะจุดนะครับเป็นแค่คำเตือนเฉยๆนะครับให้เราเรา
อ๋อเป็นคำเตือน ให้เฝ้าระวังโอเค
ใช่ครับ
ให้เฝ้าระวังสึนามิที่กำลังจะเกิดขึ้น
ยังไม่เสร็จ
อาจจะเกิดขึ้น
คือมันเป็นเกณฑ์อยู่แล้วครับถ้ามันเป็นเขาเรียกว่าขั้นถ้าสมมติว่าถึงเกณฑ์ระดับที่มันต้องเตือนมันก็คือเตือนไว้ครับแต่ยังไม่ได้เกิด
อืม อืม
คือถ้าส่วนใหญ่ในทะเลเนี่ยส่วนใหญ่เกิดที่ประมาณเจ็ดลิตรขึ้นไปนะครับ
อือฮึ
ที่มีโอกาสที่จะเกิดนะครับก็
อืม
เป็นการเตือนเพื่อเฝ้าระวังมากกว่าครับ
อ๋อ แล้วในพื้นที่ไหนยังไงคะ โซนไหนของญี่ปุ่น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนเหมือนเดิมนะครับแถวโซนด้านทิศตะวันออกของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่แถวไหนอะคะ ตะวันออกดิฉันยังนึกภาพตะวันออกไม่ของญี่ปุ่นไม่ออก โทษที ไม่ค่อยเก่งแผนที่ แถวไหนคะ
ครับก็ด้าน
ฮอก
เมืองเมืองเดิมอ่ะเหมือนเหมือนเดิมที่ตอนอยู่ใต้ใต้ตอนที่ตะวันออกใต้ทางทางที่ตะวันออกเฉียงใต้อะเหมือนเซนไดเหมือนอ่าอะไรแถว แถวที่ติดชายฝั่งอะครับ
อืม
เหมือนเดิม
นอกจากเซนไดแล้วมีอะไรอีกคะ ฮอกไกโด ใช่ไหม
ฮอกไกโดคงคงไม่ถึงขั้นนั้น
คนละไม่ถึงอ๋อ
ส่วนใหญ่
โอเค
ทางทางใต้มากกว่าอยู่ทางใต้ฮอกไกโด
ทางใต้มากกว่า
ครับ
โอเคค่ะ ก็ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นยังไงตรวจสอบนะคะ เรื่องของสึนามิสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงกลางกลางปี จะเข้าสู่ไปปลายปีแล้วเผื่อว่าใครวางแผนนะคะ การเดินทางค่ะ และนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพุธวันนี้ สามสิบ กรกฎาคม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้นะคะ รายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยคุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ เราจะกลับมาฟังรายงานพยากรณ์อากาศแบบนี้ได้ใหม่ในวันต่อไป วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้นะคะ และนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่เราออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะ ใครที่ชมอยู่ฝากกดติดตามกดข้อมูลนะคะในการนำเสนอ เผื่อว่าแจ้งไปให้คนอื่นๆได้รับทราบจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชมเราในเช้าวันนี้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ลูกทุ่งอินดี้อินทุกเพลงอินทุกวัน